อีกหนึ่งมหกรรมที่ยิ่งใหญ่นะคะ เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะสำหรับต้นไม้ภาคใต้ World Plants and Cactus Fair ครั้งที่ 2 ค่ะ ซึ่งก็เอาใจกลุ่มคนรักแคนตัสและรวมไปถึงไม้ประดับค่ะ มีให้เลือกมากมายกว่าหลายหมื่นสายพันธุ์เลยก็ได้ค่ะ แล้วก็บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ สุดสัปดาห์นี้ค่ะที่หาดใหญ่นะคะ ก็มีความครึกครื้นกับงานมหกรรมภาคใต้ค่ะ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นครั้งที่ 2 แล้วค่ะ ในพื้นที่หาดใหญ่ฮอลล์ชั้นที่ 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งก็เป็นมหกรรมต้นไม้ภาคใต้นะคะ ได้รวบรวมพันไม้หลากหลายสายพันธุ์ค่ะ มีทั้งใบไม้แคนตัส บอนสีรวมไปถึงผักสวนครัวไม้ด่าง ต้นกุหลาบหลากหลายสีต้อนรับวาเลนไทน์ที่จะมาถึงนี้อีกด้วย ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นสีสันต้อนรับเดือนของ
เดือนแห่งความรักค่ะ
ความรักค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นสีสันอีกหนึ่งสีสันนะคะ จากการพูดคุยกับผู้ที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าเป้าหมายที่เข้ามาร่วมงานนี้ก็คือการเลือกซื้อต้นไม้สวยๆ หลากหลายสายพันธุ์พร้อมมีการเชิญชวนให้กับผู้ที่สนใจให้เข้าร่วมงานค่ะ เพราะนอกจากจะได้ต้นไม้ในราคาพิเศษกลับไปติดไม้ติดมือแล้วนะคะ ก็ได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อขอคำแนะนำดีๆ จากผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับการดูแลต้นไม้แต่ละชนิดค่ะ และรวมไปถึงการพูดถึงเคล็ดลับอื่นๆ ที่เป็นประโยชน์กับคนที่รักต้นไม้ต้องการที่จะดูแลต้นไม้อีกด้วยค่ะ ทางด้านของผู้ประกอบการที่นำต้นแคนตัสนะคะมา ออกบูธในครั้งนี้ค่ะ ก็มาจัดแสดงนะคะ ก็บอกว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะคึกคักกว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัว สถานการณ์โควิดก็เริ่มคลี่คลายแล้วค่ะ คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยว หรือสาวกต้นไม้เข้ามาร่วมงานกันอย่างต่อเนื่อง เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคใต้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ผู้เข้าร่วมงานนะคะ ก็สนใจอีกหนึ่งสำคัญก็คือความหลากหลายสีสันของต้นไม้ก็จะทำให้สุขภาพจิตเรานั้นดีขึ้นด้วยค่ะ